ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ วันนี้มาอัปเดตไผ่ตงหม้อนะครับ ที่ซื้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เนี่ยก็สูงแล้วนะครับ 2 เมตรแล้วท่วมหัวแล้ว ตอนนี้ก็พยายามพุ่งขึ้นหาแสงนะครับ จัดระเบียบหน่อยตรงนี้ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องเอาไปต่างจังหวัดแล้วนะครับ นะครับ ดูว่ามีแตกหน่อใหม่เพิ่มไหม ไม่มีนะครับ น่าจะระบบรากน่าจะเดินได้สวยแล้ว นะครับ ไผ่ตงหม้อนะครับ ไผ่ตงหม้อ เดี๋ยวตรงนี้ต้องผลักออกหาแสงให้มันได้รับแสงแดด เพราะตอนนี้ก็อยู่ในร่มนะครับ เอาไว้ หลัง ช่องจอดรถ แล้วก็ตรงนี้เป็นทุเรียน น่าจะใบ สลดนี่กำลัง พักผ่อนมั้งกลางคืน นะครับ ก็กำลัง ไปได้สวยนะครับ นะครับไผ่ตงหม้อ ดูขนาดลำต้นแม่นะครับ ขนาดลำก็4 นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้ว กำลังสวยเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาอัปเดต ไผ่ตงหม้อให้เพื่อนได้รับชมนะครับ โตเร็วนะครับ ซื้อมา 500 บาทนะครับ เหง้านี้ 500 บาท ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับผมจากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติครับผมสวัสดีครับ